สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่บนถนนสารสินนะครับ พาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศการปรับปรุงทางเท้าบนถนนสารสินเส้นนี้ครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีการปรับปรุงไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ เรียกได้ว่าสวยงามน่าเดินมากเลยครับ และตอนนี้นะครับในส่วนของร้านค้าที่อยู่บริเวณด้านข้างของสวนลุมพินี ตอนนี้ที่อยู่ริมถนนสารสินก็ย้ายมาอยู่ด้านฝั่งของถนนราชดำริหมดนะครับ เรียกได้ว่าดูโล่งแล้วก็น่าเดินมากเลยครับ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเดินเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมกัน ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่บนรถโดยสารประจำทาง และหน้าจุดนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อกันของถนนสารสินกับถนนราชดำริ ซึ่งก็คือจุดเริ่มต้นของผมในวันนี้ครับ สำหรับคลิปในวันนี้ผมเองก็จะเก็บบรรยากาศรวมๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการปรับปรุงทางเท้า รวมไปถึงในส่วนของการนำสายไฟสายสื่อสารลงใต้ดินบนถนนเส้นนี้ครับ บริเวณหัวมุมถนนด้านหน้าจุดนี้จะเห็นเป็นร้านค้าขายของอยู่ จุดนี้นะครับเป็นร้านค้าที่ย้ายมาจากฝั่งของถนนสารสินสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมเองก็จะเดินตามเส้นสีแดงที่ผมขีดเอาไว้นะ จากด้านซ้ายมือมาถึงด้านขวามือ จากฝั่งที่อยู่ติดกับถนนราชดำริมาถึงฝั่งที่อยู่ติดกับถนนวิทยุตรงสะพานเขียวครับ ด้านล่างบริเวณที่อยู่ติดกับแนวรั้วของสวนลุมพินี จุดนี้ก็มีร้านค้าอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ส่วนจากที่ผมอยู่ในจุดนี้มองไปทางด้านซ้ายมือที่เห็นเป็นร้านค้าอยู่บริเวณด้านบน จุดนี้ก็เป็นร้านค้าที่เพิ่งย้ายมาจากฝั่งของถนนสารสินครับ เรียกได้ว่าทางเท้าบนถนนสารสินตอนนี้ก็ดูโล่งแล้วก็น่าเดินมากเลยครับ เพราะว่าร้านค้าที่อยู่บริเวณนั้นตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ที่จุดนี้หมดแล้วนะ ด้านหน้าจุดนี้ครับคือร้านค้าที่ย้ายมาจากฝั่งของถนนสารสิน ส่วนด้านซ้ายมือจุดนี้ก็คือถนนสารสิน ยังไงเรามาเริ่มเดินตั้งแต่จุดนี้กันเลยครับ ทางด้านฝั่งตรงข้ามจุดนี้ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการปรับปรุงทางเท้านะครับ และในส่วนของสายไฟสายสื่อสารรวมไปถึงเสาต่างๆตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะ ซึ่งแต่เดิมจุดนี้จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ เรียกได้ว่าพอไม่มีเสาไฟสายไฟสายสื่อสารทำให้ภูมิทัศน์ก็ดูดีขึ้นมามากเลยนะ นี่คือบริเวณที่อยู่ติดกับสวนลุมพินี ทางเท้าจุดนี้ก็มีการปูทางเท้าเสร็จแล้วนะครับ รวมไปถึงจุดนี้ก็มีแผ่นเมลบ็อกด้วยนะ ซึ่งแต่เดิมจุดนี้ก็จะมีร้านค้าอยู่ให้เห็นบ้างนะครับ บริเวณด้านข้างของสวนลุมพินี ในส่วนตอนที่ผมมาเดินถ่ายคลิปที่บริเวณนี้ ทางเท้าฝั่งที่อยู่ติดกับสวนลุมพินีตอนนี้ก็ไม่มีคนงานทำงานแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามกันหมดแหละครับ ตามแนวรั้วของสวนลุมพินีในจุดนี้ก็จะมีป้ายติดเอาไว้นะครับ ซึ่งแต่เดิมจุดนี้จะมีร้านค้าตั้งอยู่ ซึ่งตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่ที่บริเวณหัวมุมทางด้านหน้าที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่ ข้อมูลจากทางสำนักข่าวเดอะไทยเพจนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานายจักรพันธ์ผิวงาม รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้ลงพื้นที่ติดตามการย้ายผู้ค้าจากถนนสารสิน ไปทำการค้าบริเวณพื้นที่ว่างหน้าสวนลุมพินี บริเวณแยกถนนสารสินตัดกับถนนราชดำริเขตปทุมวัน โดยที่ผ่านมาทางเขตได้ดำเนินการปรับปรุงพื้นที่ว่างหน้าสวนลุมพินี บริเวณแยกถนนสารสินตัดกับถนนราชดำริ เพื่อจัดทำสถานที่รองรับผู้ค้าที่ย้ายมาจากฝั่งของถนนสารสิน ซึ่งทางเขตได้ดำเนินการโครงการปรับปรุงทางเท้าบริเวณถนนสารสินฝั่งสวนลุมพินี จึงได้ย้ายผู้ค้าเข้ามาทำการค้าในบริเวณดังกล่าว รวมถึงอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่ใช้ทางเท้าบริเวณถนนสารสิน ตลอดจนแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดในชั่วโมงเร่งด่วน ขอขอบคุณข้อมูลส่วนนี้จากสำนักข่าวเดอะไทยเพจด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเองก็ข้ามมาที่ฝั่งตรงข้ามมานะ ทางเท้าในจุดนี้ก็มีความสวยงามเช่นกันครับ แต่ว่าฝั่งนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยสักเท่าไหร่นะ บางจุดก็อยู่ระหว่างการปูทางเท้าอยู่เลยครับ ทางเท้าในจุดนี้เท่าที่ผมดูก็ค่อนข้างที่จะแคบมากเลยนะครับ ส่วนเลยจากจุดนี้ไปก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อกันของถนนสารสินกับถนนหลังสวนครับ สำหรับโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน เพื่อรองรับการเป็นมหานครแห่งอาเซียน โครงการถนนหลังสวนและถนนสารสิน ตามที่ MEA ได้มุ่งเน้นการเพิ่มประสิทธิภาพพลังงาน เพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานคร เดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงมหาดไทยและรัฐบาล เร่งดำเนินโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินมาอย่างต่อเนื่อง โดยโครงการบนถนนหลังสวนก็จะเริ่มตั้งแต่ในส่วนที่อยู่ติดกับถนนเพลินจิต ลงมาถึงถนนสารสิน ระยะทางก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร ก็คือถนนด้านหน้าบริเวณฝั่งตรงข้ามครับ และโครงการบนถนนสารสิน ช่วงจากถนนราชดำริมาถึงถนนวิทยุ ระยะทางก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย เมตรครับ รวมระยะทางทั้งสองส่วนก็จะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง กิโลเมตรครับ ฝั่งตรงข้ามกับที่ผมยืนอยู่ ตอนนี้ก็จะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆมาวางเตรียมเอาไว้แล้วนะครับ ถ้าใครที่เคยมาเดินบริเวณริมถนนในจุดนี้ จะจำได้นะครับว่าจะมีร้านค้าอยู่ในจุดนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ซึ่งครั้งก่อนที่ผมมีโอกาสมาถ่ายคลิปที่บริเวณนี้ บางจุดผมเองนี่ก็ต้องลงมาเดินที่บริเวณริมถนนเลยนะ เพราะว่าทางเท้านี่ค่อนข้างที่จะแคบบวกกับมีร้านค้ามาตั้งอยู่บนทางเท้าทำให้แคบมากกว่าเดิมอีกครับ ส่วนตัวแอดเองก็รู้สึกดีใจนะครับที่ทางเท้าจุดนี้มีการปรับปรุงให้ดูดีขึ้น ยังไงก็ขอให้ต่อยอดทางเท้าสวยๆงามๆแบบนี้ไปในอีกหลายๆพื้นที่นะครับ นี่คือภาพในอดีตในจุดนี้ครับ เรียกได้ว่ามีร้านค้าอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ หลังจากนี้เราก็ติดตามกันไปนะครับ ถ้ามีการปรับปรุงทางเท้าเสร็จทั้งสองฝั่งเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมอย่างแน่นอนครับ ยังไงก็กดติดตามแล้วก็รอชมทาง Q LIKE ได้เลยครับ ด้านหน้าจุดนี้ก็คือสะพานเขียว ซึ่งเราก็สามารถเดินจากจุดนี้ไปถึงในส่วนของสวนเบญจกิติก็ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะ ท่านใดที่เห็นว่าจุดไหนมีความคืบหน้า อยากให้ผมไปอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แต่ว่าก็จะสลับสลับกันไปนะ ท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ